ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะครับผม
พบกับช่องช่างพงนะคะ
หลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมาสองปีนะครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะไปจอบดูนะคะว่าพี่
สองปีอยู่กับลุงจิมหูจักกับลุงจิมมานี่สองปีครับผมบ่เคยเห็นเราทอดไข่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่ง ฮะอ่ะลุงจิมสิทอดไข่เห็นบ่ครับ
กินไข่ดิบ
สิกินไข่ดิบ เจ้าสิทอดหรือบ่ทอดนี่นะเขาสิได้ทาย เจ้าสิทอดหรือบ่ทอด มันสองปีแล้วลุงจิมที่เขาอยู่น้ำกันมานี่จักกันมานี่สองปีแล้วผมไม่เคยเห็นเจ้าเฮ็ดจักเถื่อ
อยู่น้ำกันสองปี
ขอ อืมแม่นอยู่
บ่มีลูกบ่มีเต้าวะ
ลุงจิ้มเร็ว
บ่บ่ท่านได้มีลุงจิมเอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่งเบิ่งดูครับ ผมดูนะครับสองปีที่รู้จักกับลุงจิมมานะครับ ผมดูลุงจิมจะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าตีไข่ไปจะมาเปิดแก๊สนะ
ไม่เป็นสูตรไม่เป็นสูตร
โอ้ไม่เป็นสูตรขอโทษครับโอ้อันนี้นะครับ ผมดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่จะทอดไข่คือ เปิดแก๊สก่อนครับ ผมไข่ยังไม่ตีครับ
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะยินดี
โอ้
แก
ต้อนรับ
เข็ด
คุณกับเปิดจนสุดเล่งพี่เลยพี่น้อง
เข้าสู่ช่องแอน family เกิดอะไรขึ้น
เออ
โอ้โห
อุ้ยตั้งแห้งใช่มัน
โอ้ยสุดยอดครับดูนะครับลุงจิมนะครับ น้ำมันก็ยังไม่ใส่ไข่ก็ยังไม่ตอก
ไข่
นะครับผมกระทะตั้งไว้แล้วครับผม
กินเอง เอาน้ำมันอยู่ใส
โอ้แกจะทำไข่คั่วคั่วไข่
โอ
โอ้้
โอ้เมนู
เมนูเด็ดนะ
เมนูเด็ด
เด็ดโอ้สุดยอดครับผมโอ้
ป๊าด
ปะโทปะโท
เกิดมายังไม่เคย ยังไม่เคยเห็นลุงจิมทอดไข่แล้วเนี่ย
โอ้สุดยอดครับผมโอ้
หวยฝนจะไม่ต้อพี่
โค
นะครับผม
หรอก
โน่เลยต่อแห้งโคตร
อืม
อันนี้เอาไว้เผา
บาโถ
นี่นะคะ
ใส่น้ำมันอ่ะ
เอาเอา
มาดู
น้ำฟ้าเขียว
เดี๋ยว
เอาต่อก่อนใส่
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันทีหลัง
สูตรสูตร แล้วแต่ข่อยตัว
สูตร
อ่ะ
ข่อยจะทอดได้ไหนกันแล้ว
ไผ่มันตัว
โอ
แต่ข่อยตัว
สูตรลุงจิมนะ
้
สูตรเพลินสูตรเพลิน
ผมตอกใส่ตอกไข่ใส่ก่อนแล้วค่อย
อีหยังเนาะ
อย่าใส่หลายเลยเด้อ
ใส่น้ำมันทีหลังนะครับผม
อีหยังวะ
ขัวนั่นพ่อ
อ่า
โอ้ซ้ำนั่นบ่
อุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนขนมเลยเหมือนขนมเลย
แล้วเฮ็ดอีหยังกินบ่เนี่ยโอ้
ถ้าคั่วนะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะขล้นทำแม่
อ๋อ
โคเล่โคเล่
โอ้ไฟแรงไฟไฟแรงไฟลุงจิมไฟแรง
อ้าวดำแล้ว
ไฟแห้งไฟแห้งเบาไฟให้แล้วนะ
เอ้ย เอ้ย
เบาไฟแล้วนะเอาสิได้กินมาบ้านงานนี่เอา
เอ้ย
เอาเอา เอาเอาบัดนี้เอา
ตอนนี้ต้องเข้าไปช่วยแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ต้องเอาแม่แม่แม่มาต่อยต้องเข้ามาช่วยแล้วล่ะครับผม
ช่วยแล้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ช่วยสิบสามคนเลย
เหม็นไฟใหม่หมอพี่น้องเอ้ย
บัตรทุกท้ายนะไผทอด
โอ้โห เกือบไหม้เลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวลูก
ช่างพงนั่งหัวเราะ
เดี๋ยวลูกเกม
โอ้เครื่องปรุงยังไม่ทำเลย
พี่จิมเหม็นไฟไม่หม้อ
สุดท้ายไผทอด
โอ้ยเอาเอากระเทียม
โอ้โหใส่กระเทียม
ก็บ่ทุบแหม่
ไทยอีก โอ้ยเอาเอา
เออ
โอ้ยเห็นอย่างเนาะบาทนี่
อืม
ได้ยังเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
กระเทียม
ได้ทั้งลูกเลย เขายอดเกิดโดน
โอ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่ะพริกผงพริกผงพริกผง
พริกพริกไทยพริกไทย
พริกผง
โอ้โห
โอ้พริกผง
พริกป่นใส่อีก
พริกผง
แม่
นะผมนะโอ้โห
มานี่
อะไรน่ะ
เออ
สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้
สูตรไทยสูตรมัน
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ย
อันนี้คั่วนะ
เนี่ยเนี่ยแต่เราต้องหาพีนี่
ไฟมันหนูเฮ็ดบ่เป็นแนวนั้นน่ะ
มันโอ้
มันติดกระทะโอ้ย
กระทะเจ้าว่าใส่น้ำมันก่อนแม่ลุงจิมแหม่
ใส่น้ำมันก่อนเด้
เอ้ยอีหยังเนาะเอาไข่ลงก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมัน
อ
ติดกระทะนะครับผม
ไม่
พี่น้องเอ้ย
เป็นสูตรลุงจิมนั่น
โอ้โหสุดลุงจิม
หมุน
ยิงตัวหมุนตัวด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหลีลาเด็ดมากนะครับ
โอ้ไม่ใช่หมุนกระทะนะครับ หมุนตัวนะครับ โอ้
เอารับรับโอ้ไอ้เมฆมารับ
เมฆเมฆไอ้ไข่ลอยฟ้าเมฆไปรับเมฆ
โอ
บ่ได้เลี้ย
สิใส่
ใส่ล่ะ
ว้ายว้าย
เออเพิ่นสิใส่อันนี้บัดพี่น้อง
ใส่ใส่เราบัดนี้
เฮ็ดไปทั่วเดี๋ยวบัดนี่
จานนั่นเด้
อ่าเร็วๆเร็วๆสิได้กินข้าวน้ำ
จานมา กินข้าว
เร็วๆสิได้กินข้าวน้ำบัดนี่นี่แหละครับผมสิกินขัวไข่โอ้ย
น่าน่ากินนะหอมอยู่ดิ
โอ
ครับผม
หอม
ไข่ลุงจิมปรุงแค่
ขัวไข่ลุง
้
หอมนะผมว่าหอมนะ
จิมนะครับผม
ข่อยขัวงามกว่านี้เด้พี่น้อง
นะ ลุงจิมนะครับสร้างปาฏิหาริย์อีกแล้วนะครับผม
โอ้คั่วคั่วแบบแห้ง
แค่พริกกับกระเทียมนะครับผม
เออ
มันพอสามนาทีหรอบ่
ได้สามนาทีลุงจิม
อันนี้เขาเรียกว่า คลุก
พี่แอน
เฮ้ยบ่เอาบ่เอาบ่บ่เอาบ่เอา
ไม่
บ่มัก
มาแมน
พี่แอนบาป
คอรออุคอคลุกไม่ เทเฉยๆจะเอากระทะไปแช่น้ำไม่เปิ้ล
มามาดูไอ้ลูกเขยกินข้าวอ่ะ
เอา
นี่นะครับ
เอา
เอาจะทอด
พูดมากไม่รีรอ
โอ้น้ำลายฟูปาก
เอาหนูหนูลองเบิ้งหนูลองเบิ้งเอาหนูเป็นหนูทดลองนะครับ
จะทอดไม่ค่อยกินบ่ คือเป็นบุญปากข่อยแต่ว่า
หนูเป็นหนูทดลอง
กินได้มันบ่นี่
กินได้นะ
เออถ้าถ้า
ซักแงกๆกันแล้ว
ลองเบิ้งดูเอาหนู
เขา ถ้าเขาหูดังก็กินบ่ได้แหล้ว
โอ้ย
เอาเอาเอาลองเบิ้งดูเอาเอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ไม่มันกินได้อยู่แต่แต่มันจะอร่อยวะ
อืม
ทำอะไรกันครับ
เอาทดสอบเบิ้งดู
โอ้โหเข้าไปแล้ว
อืม
เป็นไงหนู
รสชาติ
ก็ปกติ
<laughs> ปกติว่าจานบินว่าจานบินจานบิน
จานเองพี่น้อง
จานบิน
โอ้
อันนี้ อันนี้ผัดผัดอะไรครับนี่
อืม
ไข่มดแดง
คั่วไข่
อืม
ลุงจิมเฮ็ดด้วยนี่
แซ่บเว้ย
ฮึ
ลุงจิมเฮ็ด
หือ
อยู่อ่าแบบ
แซ่บเลย
มันมันนะ
รู้จักกันมาสองปียังไม่เคยเห็นลุงจิมทำ
มันกับไข่นะ
เออ
นี่ครับผมเมนูเด็ด
ทอดไข่เอาซิมซิมเอาซิมเจ้าซิมมันนี่
ขัวไข่ ข่อยซิมเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ชิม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 
แซ่บอยู่
อืม
ชิม
โอ้ยอย่าซิมหลายเด้อ
โอ้ยซิมเบิ่งซิมแหน่
มันสิเมิดเดี๋ยวมืด
อื
เออกับเขาวคือเอาหน่อยเถอะพี่น้อง
ม
รสชาติ
ยังไม่รู้รสชาติ เอาใหม่
เอาอีกครั้งหนึ่ง
แซ่บบอแซ่บบอ
อีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่ง
โอ้โห
คำนี้ใหญ่กว่าเดิม
เอาตับหลาย
อืมเมื่อกี้รสชาติยังไม่รู้
อันนี้มันบูดยังนี่ บูดยังนี่
น่าจะเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไข่ตกเมื่อกี้ยังไม่รู้รสชาติ เอาใหม่
พอละละอิ่มพอดี อืมโอ้ยยังไม่รู้รสชาติยังยัง
โอ้ยังทันได้รู้รสชาติ
เป็นไง
อืมแซ่บอยู่ได้แหละ
กินวะมามา
มา เฮ้ยลุงกินชวนแล้วไม่ได้แล้วล่ะ
แซ่บอยู่ มันมีน้ำมันไหมคนกลัวยังไงไหม
เออมันเป็นกล้วยแห้งๆโดยมีน้ำมัน
แต่มันมันมันแต่ไข่น่ะ
ไม่มันมันแต่ไข่มันไม่มีน้ำมันมันก็ถือว่าแบบว่าเรากินกับน้ำพงน้ำพริกอะไรกินได้พอดี
อ๋อนี่คือ
อืม
สุดยอดมันเป็นอ่าเมนูเด็ดของลุงจิมนะครับผม
เมื่อกี้ชิม
นะครับนี่เรากินใส่กับน้ำพริกพอดีได้ใส่อันนี้พอดีแซ่บเนาะ
แม่นเข้ากัน
วิธีปรุงก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ
พอดี พูดนะ
ไม่แกกินง่ายแกเป็นคน
เมื่อกี้ก็ชวนให้
โอ้
กินง่าย
ชิม
สุดยอดอีดีวะ
ไม่กินแบบนี้แหละลอง
ๆแบบไม่เหมือนใคร
ไม่ลุงจิมแกเป็นคนกินข้าวง่าย
อืม ครับผม
กินแบบง่ายๆไง
อืม
มีไข่
อีหยังนี่นุ
ปลาปลาดุกเอาบ้างหนึ่งพัก
เกือบไปไข่เท
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบ
โอ้แซ่บเลย
อ๋อ
จนกลิ่นหอมไม่ไหวนะ
นี่ชิมอีกเหรอ
เปล่ากินข้าว
อ๋อ
หิวแล้วเห็นเห็นขัวไข่ลุงกินแล้วหิวเลยไข่
ขออนุญาตชิมนิดนึงนะ
เอาแซ่บด้วยเนี่ย
เพราะว่า
ฮะ
อืมอร่อยอร่อย
อะไรนะ
เมื่อกี้เพิ่งไปกินข้าวมา
แอดชิดพูดอะไรนะเมื่อกี้
เอา
โอ้
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
สะดุ้งเลย
เดี๋ยวชิม
ได้อะ
เดี๋ยวชิมทอดไข่ลุงจิมสักนิดนึง เอฟ ซี
ลุงจิมแกใส่
อืม
เพราะว่าผมเพิ่งออกไปกินข้าวมานะ
กระเทียมในไข่ดูนะคะ เป็นตอนตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอดไข่พุ่นทอดไข่พุ่น
เอาละ
เขามาหาปลากระป๋องอีก แล้วมากินอ่าของขัง
ครับ
อืม
ปลาติดคุก
นี่ครับเอฟ
หืม
ซี ท่านไหนนะครับสนใจจะเอาไปทำตามนะ
แซ่บเฉยปลาป๋อง
ปลากระป๋อง
ครับทำได้เลยนะครับ
ปลาติดคุก
ฮะ
พี่จิมพี่จิมกินปลาติดคุกทำไมน่ะนะ
แต่ว่าต้องมีคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ปลากระป๋อง
ใครใครก็ติดคุก
ปลากระป๋อง มันอยู่ในกระป๋อง
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงจิมจะเสียใจเราต้องชิม
ของขลังของขลัง
ชิมนิดนึง
อ่ะกัปตันก็จะชิมแล้ว
แซ่บแซ่บ
เอากัปตันชิมบ้าง
กัปตันเราจะชิม
ผมเพิ่ง
ครับกัปตัน
แล้วกันนะ
เพิ่งออกไปกินข้าวมาเมื่อกี้
เอา
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
เมื่อกี้แอบไปกินข้าวมา
เมนูเด็ด
หืม
ยังยัง
เมนูเด็ด
อ๋อ
อืม
จิ้มจิ้มจิ้มนี่จักหน่อย
เห็นไหมแก ลุงจิมแกไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะ
มันจะพอดีอร่อย
แกกินข้าวเจ้านะคะเพราะว่ามันจะได้ย่อย
เขาบอกว่า กินข้าวเหนียวแล้วมันจะ
เป็นไงบ้าง
มันอืดท้อง
ถ้า มีตุ่มมีอะไรแล้วมัน
แพ้เนาะ
น้ำตาทะลักนะครับผม
รสชาติดีอ่ะ
อืมแพ้
อืม
รสชาติดีนะ
นะ
อืม
เนี่ยค่ะ จะ
สำหรับ
เดี๋ยว
มีทั้งข้าวสวยข้าว
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
พอดีแล้วผู้เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดกินเป็นเนาะโอ้เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละลุงจิม
ข้าวเหนียว
สุดยอดดีๆว่ะเพิ่งจะเปิดเผยกันนะสองปีผมไม่เคยเห็นไงผมบอกว่าแต่ผมไม่เคยเห็น
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดมาหลายรอบแล้วเด้
<laughs> สองปีที่รู้จักกันมา
ไม่เชื่อไหมแกมาให้ถ่าย
นะ
เพิ่งมีวันนี้ที่แกให้ถ่ายได้
เออโอ้ โอ้สุดยอดนะครับ
แสดงว่าเป็นชิดเป็นคนที่โชคดีนะ
ป๊าดหลังจากพี่จิมมี่
อ้าว
นะ
คั่วไข่
ฝนตกครับผมพี่น้องเอ้ยฝนสิตกบาดเนี่ย <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว
ฝนสิตกแล้วพี่น้อง
สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วนะครับผมลุงจิมทำกับข้าวฝนจะตกครับผม
ทอดไข่ฝนจะตก
เอาเสียงลงแน่ มันจะไปดังซ่องข่อยบ่สิติดลิขสิทธิ์
<laughs> โอ้ ติดเลยโอ้
พี่จิมมืดฟ้ามัวดินมาแล้ว
โอ้สุดยอดนะ
อุ้ย พญานาคสีแดง
หืม
มันมัวมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
อ๋อ
ผมว่าถ้าตกรอบนี้อื้อหือน้ำท่วมแหละ
น้ำท่วมมันรอบนี้ลุงจิมให้กับเขา
เอา
เออคนแกล้งเขาเด้อ
แต่ว่ารสชาติดีอยู่นะ
ก็โอเคนะโอเคโอเคพอดีพอดีถ้ากินกับน้ำพุงน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
รสชาติดีอยู่
อืม
อืม
ไม่ไม่
แล้วมันไม่มันเยอะเออมัน
ไม่นัวเกินไป
มันไม่มัน
ไม่แกไม่ได้ใส่
ไม่จืดเกินไป
มันไม่มีเออเออไม่
แกไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ
แล้วก็ไม่ไม่มัน
ใส่น้ำมันเยอะ เออ
เบิ้ลแบบ
ไม่กินเลยดีกว่าถ้างั้น
แบบแบบคั่วไงแบบคั่วไง
นั่นแหละมันก็เลยไม่กินเลย
<laughs>
เออ
อืม
อ๋อ
น้ำปลาด้วยไม่ใช่หมอเมื่อกี้เออ
เออน้ำปลานิดหน่อย
อืม
แล้วก็มีคาถารับด้วยนะ
อ
นะบ่าว
ท่อง
ืม
นุก็กินง่ายๆนะ
ไปด้วยทำไปด้วย
อ๋อมีคาถา
ปลา
รับด้วยแบบ
เปล่าลุงจิมมีคาถาเปล่า
นี่
โอ้จงแซบจงแซบ
อ๋อมีเลยครับผมโอ้ครับผม
ก็ ทอดไข่ครั้งนี้
จังหวะแซบอ่ะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
จังหวะแซบ
ไม่